ไหม้วอดกุฏิวัดลาดน้ำขาวสามเณรพังประตูช่วยเจ้าอาวาสวัย 87 ปีรอดปาฏิหาริย์ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 22 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีพันตำรวจโทณรงค์ศักดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาสวสอบสวนสภ.บางปลาม้า ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่วัดลาดน้ำขาวตำบลสาลีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้รุดเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมเณรแก้วกู้ภัยทางหลวงจังหวัดสุพรรณบุรีมูลนิธิเสมอกัน มูลนิธิร่วมกตัญญูรถดับเพลิงจากเทศบาลโคกครามและอบต.พื้นที่ใกล้เคียงอีกกว่า10แห่งรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ได้ระดมมาช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกโหมอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงในการสกัดเพลิงเนื่องจากบริเวณวัดมีทั้งกุฏิพระหอสวดมนต์เก่าแก่อายุหลายสิบปีส่วนใหญ่เป็นอาคารไม้จึงทำให้เพลิงลุกไหม้โหมอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุสามเณรที่อยู่ในวัดได้ยินเสียงเหมือนมีไฟช็อตเสียงดังแล้วเกิดประกายไฟบริเวณด้านหน้ากุฏิพระ และหอสวดมนต์จากนั้นไฟก็เกิดไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็วสามเณรจึงได้รีบเข้าไปตามหลวงปู่ทูบยานวโรอายุ 87 ปีเจ้าอาวาสพระเกจิชื่อดังซึ่งกำลังจำวัดอยู่โดยพยายามเคาะประตูเรียก แต่ไม่สามารถติดต่อได้จึงได้ใช้มือทุบกระจกพังเข้าไปช่วยเหลือพาหลวงปู่ออกมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งหลวงปู่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ดีเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้กุฏิพระอาคารไม้และหอสวดมนต์เก่าแก่กว่า 50 ปีได้รับความเสียหายทั้งหมด และยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่พระเครื่อง และโบราณวัตถุอีกจำนวนมากได้รับความเสียหายเบื้องต้นความเสียหายคาดว่าประมาณ 5 ล้านบาท ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร อย่างไรก็ดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินการต่อไป